พี่น้องเอาผักเอาหญ้าเข้าตู้เย็นไว้ก่อนนะจ้าภารกิจแม่บ้านแม่เรือนยามแรง เหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะนี่อะไรอย่างมามามาซอยกันพี่น้องเอ้ย กองไว้ดีก่อน <laughs> กองไว้ดีก่อน นะพี่น้อง นะคะ โอ้ นั่งก่อนพี่น้องนั่งก่อน จัดก่อนพี่น้องตู้ก็ได้เนาะ หก หกในตู้ก็ได้จักแม่นยังพริกยังมาแช่ไว้ในตู้เย็น นมพ่อใหญ่แล้ว อันนี้กินได้บ่เนาะอันนี้เลือดไก่ ซื้อมาไว้กับบ่ทันได้กิน กระเทียม นะคะ
หนูหิว
เอ้ยแม่ถ่ายคลิปอยู่อย่าเสียงดัง โอ้นี่ได้แม่ซื้อมะอันมะขามป้อมพี่น้องมะขามป้อม มะขามป้อมทุกคนค่ะ
ทำอะไรให้หนูกินหน่อยหนูหิว
นี่เลย ขามป้อมพี่น้องลืมกินพี่น้องเลย นะ ไว้กินมื้ออื่นกินส้ม เดี๋ยวแม่เอาของจัดใส่ตู้ก่อนแล้วค่อยไปนอน
ไม่หนูหิว
ฮะ หิวก็กินนะแม่ขนมนมเนยนะกินนะแม่
ไม่เอามันไม่ใช่ข้าว
โอ้ย กับแม่หาให้กินบ้างเว้นน่ะเด้หอยแมงภู่น่ะทำไมไม่กินล่ะ
ไม่ทำให้หนู อยากกินข้าว
เออ อันนี้แซ่แซ่ไว้ข้างบนพี่น้องเลย สะเดือนบลุกเด้อพี่น้องบลุก <laughs> พอกระเทินเออ ยื้อขึ้นไปได้พวกเจ้า เออ จัดของเข้าตู้โอ้ยในตู้กับบ่มีอย่างกินเป็นพิเศษพี่น้องเอ้ย มีแต่อาหารบ้านๆเท่านี้ล่ะ เออบ่มีอย่างเป็นพิเศษมีแต่ไข่ ไข่ผัก นะคะ นะ ว่าสิเฮ็ดลาบหมูกินกับบ่ได้ลาบจักเทื่อพี่น้อง มาองุ่นกระโต๊ะเก็บก่อนจะหน่อยหมด ไว้กันสิพาพี่พาน้องไปมาเข้านะคะทุกคน อึ๊บ มาเข้ามาน้ำก่อนนะจ๊ะ
มีขนมจีนบ่
ก็นั่นแหละขนมกินก็กินไปสิ ขนมกินน่ะ ก็ทอดกล้วยไง ทอดกล้วยสาบ เว้าไทยผสมลาวเว้าเท้าผสมไทย <laughs> มาห้องนี้มาหมาเข้า มาเมียนครัวก่อนทุกคน นะคะ มาเมียนเอาเมียนน้ำ มาเข้ามาน้ำทุกคนค่ะ ล้างหม้อกระทะนะคะสาบกุ้งสู่ลูกสาวกินบ้านล้างอยู่ บางบ่ายนะคะทุกคน อันนี้ก็คือมาข้าวเหนียว มาข้าวเหนียวใส่หม้อจ้า พี่น้องจ้า เรียบร้อย มันมีน้ำสุกี้ไหมล่ะ ฮะ มาหลายเติบเนาะ เดี๋ยวลูกสาวสิมากินน้ำเนี่ย ไม่ได้ใส่โทใส่อย่างไรพี่น้องข้าวสาร บ่มีหมดหมดบดไต่บดตอมปันใดดอก จะเดือนเลยบุ เอาวางไว้แบบนี้เลยนะคะ อ่า วางไว้ซื้อมาก็ยกถุงแบบนี้เลย วางไว้แบบนี้เลยทุกคน เอาน้ำใส่อีก ข้าวไหม้ได้ทุกคน ข้าวไหม้ได้ ข้าวไหม้ ข้าวใหม่ ล่างก่อนพี่น้อง พ่อกระเทิน เข้ามาแล้วก็เมียนครัวจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนนอนเนาะจ้ะ กลางเว้นลูกสาวมากินข้าวนำได้หมู่กินข้าว โอ้ยกินข้าวแซ่บพี่น้องช่วงนี้ อ่า ช่วงนี้ ข้าวแซ่บแห้ง ว่าสิลดน้ำหนักกับจักจังใด คือทรงสิลดกับบ่ลดอะนะทุกคน ข้าวแซ่บแซ่บพี่น้องเนาะ เออ ข้าวแซ่บอีหลีทุกคนค่ะ เออ กินกับหยังก็แซ่บสันไป มื้ออื่นว่าสิแกงหน่อไม้แบบเฮ็ดแนวกินก็มีแต่แนวมัน แนวเจ้าของมัก บ่ว่าสิเป็นตำบักหุ่งนี่ละ อันดับต้นๆกับตำบักหุ่งนี่ละแนวมักก็ได้พี่น้อง แกงหน่อไม้ ลาบหมู เนาะ อาหารอีสานบ้านเฮานี่ละ ตำกุ้งสดนะคะทุกคน อืม อาหารบ้านเฮาเฮ็ดจังได๋ก็แซ่บ กินกับข้าวเหนียว อันนี้เป็นข้าวเหนียวใหม่นะทุกคนนะ ข้าวเหนียวใหม่พี่น้องนะ สาวเดือนก็สิเมียนมุมนี่ก่อนจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เมียนมุมนี่ก่อนเนาะจ้ะ บักนาวก็สิทิ่มแล้ว ขวนบักหอกบักพริก เซตจักหน่อยก่อน นะคะ ผงนัว ผงนงผงนัว ขออนุญาตเด้อพี่น้องสิมาเซ็ตโต๊ะเซ็ตอะไรก่อนบัดนี้ น้ำหนักขึ้นแฮง ท้องน้ำหนาพี่น้อง อ้วนหลาย ท้องย่างน้ำหนา ทำความสะอาดเตาแก๊ส เวลาเขาเฮ็ดอันทำความสะอาดอัน เออ เวลาเขาเฮ็ดกับข้าวแล้วเนาะ คราบมันเต็มเลยทุกคน หมดบัดทีนี้หมดกะสิมาได้บัดหมดเหลืองเหลือง ตัวน้อยๆ กัดคันคืออย่างนี้จ้า คราบมันคราบหยัง อ๋อมาซักมานี่ เอาขยะไปทิ่มกันจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตนะคะทุกคน เศษอัน มักพริกเศษข้าว ซักผ้าขี้ริ้วก่อนนุ้ยน้อยมาหากินหิวตลอดมาแต่โรงเรียนหิวตลอด มีแนวกินกินหลายอย่างก่อนหน้านี้บัดแล้วใกล้สินอนแล้วหิวอีกบัดนี้จักสิเอาหยังให้กินแล้วกินหลายอย่างก็ได้พี่น้อง จักอันหนึ่งหอยแมงภู่จักอันต้มลวกมาม่าจัก อิหยัง ขนมนมเนยก็กิน อืม นมเนมหมู่น่ะ กินหลาย ช่วงนี้หิวตลอดเลยท้องเพิ่น คือว่าล่ะเนาะวัยเจริญเติบโตคือว่าล่ะพี่น้องยากนั่นยากนี่สมัยแต่ก่อนคือสาวเดือน สาวเดือนก็ยากคือกันนั่นล่ะแต่พูดถึงว่าโอ้กินหลายโพด คุณนายเพิ่นน่ะกินหลายโพดเออ คุณนายน้อยเพิ่นน่ะกินก็กินหลาย เกินโพดสาวเดือนแต่ยังน้อยก็เห็นว่ากินหลายก็บ่ปานนี้ดอกเว้ยอันนี้หิวตลอดเด้ อ่าจ้ำเลยเออ แม่หนึ่งข้าวเหนียวไว้หันจ้ำกินเลยเพื่อป้อนเพิ่นกินกับน้ำมัน เอาเสียงลงเสียงลงเสียงลงลูก เอาเสียงลงโอ้ยเอาเสียงลงเสียงลงเพิ่นกินกับน้ำพริก อันนี้น้ำพริกเผาทุกคนค่ะ น้ำพริกเผานี่ดิ
อร่อย
อร่อยเห็นว่าอร่อย แต่งตัวบ่ค่อยสุภาพพี่น้องเลยบอก ให้เขากล้องนำดอก อืม ว่าแต่อ้วนกันนี่ ชอบกล้วยนะกินน้ำแบบกระแซบตัว นี่
อยู่ในคอมพิวเตอร์
อืม
มันเชื่อมต่อกัน
ก็บอกให้เรา
บอกมันมีคอมพิวเตอร์อยู่
กินกล้วยฉาบ
ไม่หิวอ่ะ
กินเลยนั่นแหละแซ่บ อืม กินหลายหลายอย่าง กุ้งฉาบน้ำน้ำน้ำมันหอยกลับมาแต่เลิกเรียนกิน สองมาม่า สามกินหอยแมงภู่กับสาวเดือน นมขนม มาแต่โรงเรียน ก่อนนอนบัดนี้หิวอีก ก่อนนอนนะส่วนมากก็จะหิวก่อนนอนน่ะแหละ ถามหิวหิว อืมกรอบดี อืม ว่าจะอ้วนนะลดอยู่ กินก่อนเดี๋ยวค่อยลด กินก่อนเนาะจ้ะ อืม เป็นอย่างนี้แม่
อยากกินตำบักหุ่ง
เฮ้ยตำบักหุ่งจังเลยเหรอดึกแหละ
ไม่เอาหนูหิวอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
หิว
อืม ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ อืม
ไม่ไง
อยากกินตำบักหุ่งบัดนี้ งานเข้าล่ะ บักหุ่งหน่อยๆ เออ ยำลิ้นเจ้าของ
ไม่อยากกิน อยากกิน
แซ่บเลยพี่น้อง เอ้ยตำไปกินได้ยังเนาะ อืมเดี๋ยวไปตำบักหุ่งคนกินก่อนพี่น้อง
เย้
พบกันกับสาวแดนในคลิปต่อไปนะจ้าขอบคุณหลายๆรับชมคลิปนอกจากไปเอาน้ำให้แม่กินนะลูก สวัสดีค่ะ